นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ โอเคสวัสดี วันนี้ครูจะมาสอนเรื่องครูจะมาสอนวิชาคณิตศาสตร์ง่ายๆเกี่ยวกับการคูณครูจะอ่านให้ฟังก่อนว่าการคูณคืออะไร การคูณคือการนับเพิ่มครั้งละเท่าเท่ากันหรือการบวกจำนวนที่เท่าเท่ากันหลายครั้ง อ่านพร้อมครูนะเข้าใจไหม การคูณ คือการนับเพิ่ม ครั้งละเท่าเท่ากัน หรือการบวก จำนวนที่เท่าเท่ากัน หลายครั้ง โอเค เอาอีกรอบนะครับ การคูณ คือการนับเพิ่ม ครั้งละเท่าเท่ากัน หรือการบวกจำนวน ที่เท่าเท่ากันหลายครั้ง เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างการคูณง่ายๆให้เธอดู เธอมีสมุดไหมทุกคนมีสมุดไหม
ไม่มี
หยิบเถอะ
ภาษาอะไร
ครูจะยกตัวอย่างเช่น 2เธอรู้ไหมอันนี้คืออะไร เลขอะไรเนี่ย2คูณ
เท่ากับ1
เอาดีๆตอบดีๆ2คูณ2เท่ากับ4อย่างเช่นแล้ว3คูณกันกับ4ล่ะ ไม่ใช่6 3คูณ4ถ้าเขียนในรูปของการบวกนะครับ ไม่ใช่6ไม่ใช่6
9 9 9 9 9
3คูณ4ถ้าเขียนอยู่ในรูปของการบวกนะครับ จะเท่ากับเท่าไหร่นะ12เก่งมาก คูณ4นี่คือการนับ3กี่ครั้ง ถามก่อน4ครั้งเก่งมากเลยเก่ง ต่อไปครูจะยกตัวอย่างอีก6คูณ โอเคมา6คูณ3เท่ากับเท่าไหร่18เก่งมาก และตัวอย่างสุดท้ายนะครับ9คูณกับ4มีใครรู้ไหม9คูณ4เท่ากับเท่าไหร่ ไม่ใช่ ไม่ใช่28ด้านหลังกูไม่เห็นตั้งใจเลย9 4 9คูณ1เป็น9 9 2 18 9 3 27และ9 4ไม่ใช่เกือบถูกแล้ว9 4 30ไม่ใช่ ถูกต้องเก่งมาก36นะครับ อันนี้คือตัวอย่างที่ครูสอนแล้วนะครับต่อไปจะเป็นการทดสอบเล็กๆน้อยๆเพื่อวัดความรู้ของนักเรียน และมีรางและตอนสอนเสร็จครูจะมีขนมให้ด้วย มาข้อแรกใครตอบได้ ออกมาตอบมาเขียนให้ครูดู ไม่มาเขียนใครตอบได้ข้อแรก ให้เลือกเลยมา 70โอเคเธอตอบแล้ว ไม่ตอบแบ่งให้เพื่อนด้วยใครอยากตอบอีก ไหนมาตอบข้อไหนเร็ว ได้ไหมมีสูตรคูณไหม มาดูเป็นไหมสูตรคูณ ไหนลองเลือกหน่อย มีใครจะตอบอีกไหมคะ
โอ้โหผมได้
ได้ไหม ตอบได้ไหมเอ่ยด้านหลังมีใครตอบได้ไหมสูตรคูณ เธอตอบได้ไหมไม่ได้ สามสาวคนนี้ตอบได้ไหม ไม่เองตอบได้ มาตอบได้ข้อไหน ช่วยกันตอบ
ทำไมตัวเล็กจัง
มาเหลืออีก3ข้อเร็วๆช่วยกันตอบ ไม่จะตอบไปแล้วต้องให้เพื่อนด้วย ตอบได้ มาเร็วๆตอบได้ต้องตอบแล้วครูจะพาเฉลยตอนท้าย เหลืออีก2ข้อเหลือข้อ2กับข้อ6มา นี่เหลือข้อ2กับข้อ6เราจะตอบข้อไหน
อยากตอบ
นี่เหลือ7คูณ6กับ12คูณ9 12คูณ9กับ7คูณ6จะเลือกข้อไหน ไม่
บอกว่าเอากระดาษ
ไม่เพื่อนยังไม่ทันได้ตอบไง
นี่
ครับ เหลือข้อ6แล้ว เหลือข้อ6แล้ว ข้อ6
ข้อสามเพื่อน
โอเคโอเคไว้ก่อนไว้ก่อนนะครูจะมาเฉลยนะครับ5คูณ3เท่ากับ15ถูกต้องไหม ถูกต้อง ใจเย็นใจเย็นครูจะพาเฉลยถ้าผิดเดี๋ยวค่อยแก้นะครับ7คูณ6เท่ากับ42นี่จริงไหม7คูณ6เท่ากับ42ถูกต้องไหมครับ ไม่ถูกเหรอครูว่าถูกนะ ถูกต้อง7 6 42 8คูณ4เท่ากับ12เธอคิดว่าถูกไหม เท่ากับเท่าไหร่ เอาต้องการคำตอบนะเดี๋ยวเธอ ดูสูตรคูณดูสูตรคูณ8คูณ4 8 4 32เพื่อนตอบ12ถูกต้องไหม ไม่ถูกโอเคเราต้องแก้ไขนะครับต้องเป็น8 4 32ถึงจะถูกนะครับอันนี้ผิด อันนี้ถูกต้อง ต่อไปเป็นข้อ4 10คูณ7เท่ากับ70อันนี้ถูกต้องไหมดูสูตรคูณ ถูกต้อง ต่อไปข้อ5 11คูณ8เท่ากับ88ถูกต้องใช่ไหม ถูกต้อง ต่อไปข้อสุดท้ายนะครับ12คูณ9เท่ากับ108ถูกไหม ขอเสียงดังกว่านี้ถูกต้องไหม โอ้เก่งนะเนี่ย มี6ข้อต้องตอบได้5เนี่ยแสดงว่าห้องนี้เก่งเยอะเลย เก่งมาก ต่อไปนะครับให้นักเรียนถือสมุดขึ้นมาทุกคน สมุดอันไหนก็ได้ แล้วดูไปที่สูตรคูณ วันนี้ครูจะพาท่องสูตรคูณนั่งดีๆเรียบร้อยครูจะพาท่องสูตรคูณ ท่องพร้อมกันเลยนะทุกคนนั่งที่ใครอยู่ด้านหลังนั่งที่เรียบร้อย ครูจะนับ1 2 3แล้วท่องพร้อมกันเลยนะ1 2 3เริ่มแม่2เลย2 1เป็น 4 2 3เป็น6 2 4เป็น8 2 5เป็น10 2 6เป็น9 2 7 10 2 8 16 2 9 18 2 10 20 2 1เป็น22 2 12เป็น24 3 6เป็น3 2 5เป็น9 5 3 6 10 5 35 5 4 20 5 5 25 38 6 4 24 6 5 30 6 6 36 6 7 42 6 8 48 6 9 54 6 10 เป็น60 62 62 3 20 8 4 3 2 8 5 4
8 6 48 8 7
ขอดังกว่านี้ขอดังกว่านี้
8 6 7 8 9 72 8 7 8 7 8 8 8 2
เอาอีกกว่านี้ 9 2 18
9 3 21 9 4 26 9 5 25 9 6 57 9 7 63 9 8 42 9 7 9 9 7 9 6
20 13 30 11 ต่อ เฮ้ยอยู่แม่11เลยจะไป12ได้ไง ต่อไป12แม่สุดท้ายแล้ว
2 3 3 6 2 4 48 2 5 6 2 7 2 8 8 2 9 50 2 8 2 132 2 200.
โอเคขอบคุณเก่งมากทุกคนพูดเสียงดังฟังชัดดี วันนี้ครูก็จะสอนแค่เท่านี้หวังว่านักเรียนจะท่องสูตรคูณได้นะครับ หวังว่าท่องได้ไหมสูตรคูณ ได้นะทุกคนท่องได้ใช่ไหม โอเค ครูก็จะสอนแค่เท่านี้ มีแค่นี้แหละไม่นาน ต่อไปครูจะปล่อยแล้วนักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ